บทกล่อมเด็กกาเหว่านะครับ เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไม่เลยรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคอแค ท้อแท้จะสอนบิน แม่กานำไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้าเหยียบสาหร่าย ปากก็ไซ้หาปลา กินกุ้งและกินกั้ง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผล่มา จับที่ต้นหว้าโพธิ์ทอง ยังมีนายพรานเที่ยวเยี่ยมๆ มองๆ ยกปืนขึ้นส่อง จ้องจะเอาแม่กาดำ อีกตัวหนึ่งก็จะต้ม อีกตัวหนึ่งก็จะยำ กินน้ำแม่กาดำ ค่ำวันนี้อยู่ไม่นาน ขอบคุณครับ